สวัสดีทุกท่านครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ไปดู Time Frame Day กันก่อนเนาะ Time Frame Day นะครับปิดแดงมีการถอดไส้นะครับ เนื่องจากโซนนี้เป็นโซนราคาของ Demand นะครับผมมีแท่งแรงซื้อนะครับ อยู่โซนบริเวณประมาณนี้ค่อนข้างหนาเลยนะครับ และมีการดึงกลับนะครับ ลักษณะเหมือนจะเป็น price action ในการกลับตัวของ Time Frame Day นะครับผมเบื้องต้นเดี๋ยวเราเช็คอีกนิดหนึ่งนะฮะเกือบถึงนะครับผม โอเคครับ มาดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับที่เราวางแผนกันไว้ในกรอบของ Time Frame ใหญ่เนี่ยลักษณะคล้ายๆกับ Invert ของ Day นะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวตัดสินใจจะสวนหน้า buy ในโซนนี้นะครับผมมองว่าในจุดที่จะ เอส แอล ก็คือเส้นนี้นะครับ สามสองสี่เจ็ดศูนย์ แต่เรารอราคาให้มันใกล้มากที่สุดนะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะครับผมเป้าหมายนะครับ เป้าหมายมีแนวต้านอยู่ที่ สามสองเก้าสองเก้า นะครับผมแล้วก็จุดที่เป็นรอยต่อของ Time Frame Day แท่งวันก่อนๆนะครับ สามสามศูนย์แปดสอง นะครับผมและต้านถัดไปนะครับผม สามสอง สามสามสองหนึ่งเก้า ครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแนวต้านส่วนแนวรับนะครับผมจุดยอมนะครับจุดยอมตรงนี้เลยครับ จุดยอมยอมที่ สามสองสี่แปดหก ไปดูใน lower time frame ครับ time frame เล็กๆ อย่าง เอช วัน ก็เริ่มมีการสะสมราคาในโซนนี้นะฮะในกรอบนี้ก็ถ้าหากไม่ย่อลงมานะครับ แล้วถ้ามีการยืนราคาของชุดนี้ได้นะครับ ก็อาจจะต้องหาจุดที่เราจะ follow ขึ้นไปนะครับ วาง path ไว้ประมาณ สอง กรอบนะครับ กรอบด้านบน ถ้ายืนราคาแล้วอาจจะต้อง buy ขึ้นไป แต่ถ้าไม่ยืนราคา เราอาจจะต้องยอมก่อนนี่แผนแรกนะครับ ในการ follow แผนสองนะครับ ต้องรอราคาย่อต่ำลงมาในโซนด้านล่างนี้เลยนะครับผม ฉะนั้นกรอบ สอง กรอบนี้เดี๋ยวโฟกัสในการเล่นหน้า buy เพื่อที่ผลักราคาขึ้นไปหาด้านบน ประมาณนี้ในแผนครับ ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรจะแจ้งให้ทราบครับ สวัสดีครับ